เฮ้ยตัวใหญ่มากเลย
เฮ้ย
เฮ้ยดูสิทุกคน
ว้า
ว้า
ว
วโอ้ตัวใหญ่มากเลยอ้ากัดมือ
กับหมู
ดูสิตัวใหญ่มากเลยพี่แทน
ดูอยากผลไม้อ่ะ
โอ้ดูสิ
ผลไม้อ่ะ
นี่น้อยนาสุกพอดีเลย
ดูดูเลยผลไม้
นี่ดูสินี่ไง
น่ากินจังเลยไง น่ากินไหม
นี่ไงตอนนี้ เดี๋ยวพ่อแกะให้ไหมผมล้างมือก่อนนะพ่อล้างมือก่อนมันจะเละ มันสุกดูดูดูมันสุกดูดู
เฮ้ย
เจอแล้ว
อะไรเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว
โอ้นี่ไง
พี่ปูอยู่ที่ไหนพี่ปูอยู่มืออยู่
ขาหัก
เอา ขาหัก
อืม
หาตรงนี้
ขาหักครับพี่แทน
เอาใส่
ระวังนะ
เดี๋ยวนะ
เอ้ย
เออ
ขาหัก
ตัวนี้
เฮ้ย อ้า
นี่มันนี่มันอุด อุด
อุดมา
อุดหม้อตัวใหญ่
อุดหมู
เออ
อะไรอ่ะ
อุด สวัสดีครับเด็กๆวันนี้เราจะมา ขุดปูกันครับพี่แทนจะพามาขุดปู ไปเลยไปพี่แทนพี่แทนถือถังนะครับ อ่ะ พี่แทนถือถังก่อนนะ ข้ามดีๆนะข้ามพัฒนาพัฒนาสูงมากนะครับดูดูดูเห็นไหม โอ้เด็กๆจะมาขุดปูต้องให้พ่อแม่พามานะ ไหนดูปูอยู่ไหนเนี่ยหาดูดิ ปูหรือเปล่าให้แม่หาช่วยดิ แม่เห็นรูปูหาดูปูก่อนนะ ระวังนะมันสูงมากเลยระวัง
โอ้
ระวัง ไม่รู้ปูอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่หาเห็นไม่เจอเลยนะ
หาไม่เจอหรอ
อยู่ไหนอ่ะ
เห็นหรือเปล่าแม่เห็น
เขาได้ไป
เจอแล้วเหรอ
เห็นหรือเปล่า
โอ้ยพ่อเจอแล้วทุกคน
นี่ ทุกคนดูนี่ใช่รูปูหรือเปล่า
ไหน โอ้ยพ่อเจอลูก
เดี๋ยวพ่อดูก่อนนะเดี๋ยวพ่อดูก่อนนะ จะมีตัวหรือเปล่าเดี๋ยวพ่อลองขุดดูก่อน
ให้ปวดปูโก
เฮ้ย นี่รูมันอยู่ไหนไม่เห็นเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ยทุกคนเจอรูปูกันแล้วนะคะ
เฮ้ย นะ พี่แทน เดี๋ยวพี่แทนถอยก่อนนะเดี๋ยวพ่อขุดดูก่อน เฮ้ย เฮ้ยจะมีตัวหรือเปล่านะ
ไม่เห็นมีอะไรชักมา
ดูก่อนนะ เฮ้ย
เร็ว
อืม
นี่รูปูอุ้ยทำไมลึกจังเลยเนี่ย เอ้ยมีรูหรือเปล่า
ไม่มี
นี่ พูดผิดมีปูหรือเปล่า
โอ้ยลึกจังเลยเนี่ย
โอ้ทำไมมันลึกจังเลยเนี่ยดูสิทุกคน
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องใช้อันนี้แหย่นะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมอันนี้แหย่ เฮ้ยนี่ไง
โอ้ยพี่แทนลุ้น
เออนี่เหลืออยู่นี่
พี่แทนลุ้นมากเลย
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวลองดูดิ
เอ๊
ปูดอกวันนี้ปูอะไรอ่ะ
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆมาลุ้นช่วยพี่แทนนะครับว่าพ่อจะขุดพ่อกับพี่แทนจะขุดได้หรือเปล่า
ได้สิ
โหได้หรอ
อุ้ยดู ได้เหรอไม่อยากเอาปูหน่อยที่ปูหายไปไหนอยู่ไหนน่ะ
เดี๋ยวมือล้วง มือล้วงไปดูก่อน
ปูอยู่ไหนปูอยู่ไหนน่ะ
เฮ้ย
เจอแล้ว
โดนกระดองปูอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้แล้วโอ้แล้ว
เฮ้ย
พ่อดูก่อน
ดูก่อนนะ
เฮ้ยไม่มี แกมันหายไปแล้ว
ไหนน่ะ
อืมไม่เจอเลย
หาไม่เจอเลยนะ
โอ้ยทุกคนน่าเสียดายมากเลยเดี๋ยวแม่จะไปลองดู รูใหม่สิ
ใช่
เฮ้ยไม่มี
อุ้ยนี่ไงพ่อ แม่เจอแล้ว แม่เจอแล้วพ่อนี่ไง
อะไรอ่ะ เจอหัวใจ
รูใหม่
เจอแล้ว
อืม
นี่มีปูด้วยนะ
พ่อขุดก่อน
พี่แทนหลบมา พี่แทนหลบอีกแล้ว
เนาะ รูไม่มี ไม่มีรู เนาะ เนาะ แปว
เอา ไม่มีรูอ่ะทุกคน
โอ้
พี่แทนระวังนะ
ระ
ไม่มี
ระวังเหยียบปูนะอย่าระวัง
ครับ ไม่มีปูครับ
ระวังมีเสียง
เฮ้ยนี่ไงเจออีกแล้ว นี่ไง
โอ้ยโอ้ยดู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 
นี่ไง
ฮะ
Wow.
ใช่ใช่
ลงตัวไหมลงตัวลงตัวมาไหม
ไม่เอาไม่ไม่ ไม่นะ ตรงนี้เขามาอยู่ในผัก เอา ไว้ตัวอะไรคุณของตาเนี่ยโอ้ยแม่คุณแม่นี่นะ
อืม แล้วก็ลงนะได้ตัวละ ได้ตัวละ
เพิ่งขุดครับเฮ้ย
เอา
เจอแล้ว
อะไรเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้ว
โอ้นี่ไง
พี่ปูอยู่ที่ไหนพี่ปูอยู่มีอยู่
ขาหัก
เอา ขาหัก้
โอ
ตรงนี้
ขาหักครับพี่แท น
เอาใส่
ระวังนะ
หยิบมือ
เอ้ย ขาหัก
ปูตัวนี้
เดี๋ยวเราไปอีกกัน
เราเอาไปอีกบูไม่เจ็บ
พี่แทนเดินตามพ่อไปนะ
พ่อไปอยู่ไหน
ระวังด้วยดูทางด้วยครับ ไปเดี๋ยวค่อยจับ
ขอบคุณนะ
ระวังนะครับดูทางด้วยครับ
ระวังด้วยนะ
อึ๊บโอเค เฮ้ย อ้าว
นี่มันนี่มันอุดอุดอุดตัวใหญ่
อุดอะไรอ่ะ
อุด
เรากำลังจะไป อีกทุ่งหนึ่งนะครับ
เจออะไรเนี่ย
ไหน เฮ้ยเฮ้ยพ่อเจออะไร
เราจะข้ามได้หรือเปล่า จะข้ามได้หรือเปล่าเนี่ยข้ามได้ไหม ไปข้ามไป
เออ เออเฮ้ย เฮ้ย เก่งมาก ไป เหนื่อยไหม เหนื่อย เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วค่ะพี่แทนครับ ใกล้จะถึงแล้วนะคะทุกคน ระวังนะ
วางกันเถอะ
ไปกันต่อนะ
โอเค ขอบคุณ
เฮ้ย เฮ้ยพ่อเจออะไร
ไม่มีปูอะไรอ่ะ
อันนี้มันเป็นบ้านอะไรเนี่ยของหนู
ไม่ใช่แม่นั่น
เฮ้ย
มีรังหนู
รังหมูด้วย
อะไรอ่ะ
รังหมูน่ะ
หนูหนู
หนูหนู
มันเป็นรังหนูปะเนี่ย
รังหมูเนี่ยเนี่ย
อืม เฮ้ยมีแมงมุมด้วย
แมงมุมน่ะ
โอ้อันตรายนะครับเด็กๆใช่
อุ้ยน่ากลัวจังเลยเนี่ย
เด็กๆมาเล่นทุ่งนาให้พ่อแม่มาด้วยนะ อันตรายมีแมงมุมด้วยนะครับ มีแมงมุม มุมด้วย ระวังนะเด็กๆนะนี่เห็นไหม
ตัวใหญ่มาก
มีแมงมุมเห็นไหม
โอ้ ท้องฟ้าสวยมากเลยทุกคน
อ่ะ
ใช่ ใช่ไหม
สวยอ่ะ
ดูพี่แทนสิ
ไหนเรา
วันนี้พี่แทนมา อุดป
มา โอูเคคุณครู
ได้กี่ตัวแล้วครับ
ปัดตัวเหรอ
ได้กี่ตัว
อุ้ยมีกี่ตัวด้วยนะ
เดี๋ยวหาอีกนะ
ไหนอีกเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีนะ
พ่ออีกแล้ว
มันด้วยนะ
แต่พ่อจะดูนะว่ามันมีอะไรข้างในหรือเปล่า
ว้า
มันอยู่ตรงนี้น่ะ
ย
มีอะไรข้างในหรือเปล่า
อือ
อุ้ยขี้
เฮ้ยพี่แดนมาดูนี่
เฮ้ย
มาดูนี่
อะไร
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยดูสิทุกคน
นะครับ
เฮ้ย เต็มเลย เฮ้ยกุจี ดูสิ
ดี
เฮ้ยดูหนึ่งสองสามสี่ ว้าย เหม็นไหมพี่แดน
เหม็น
<laughs> เฮ้ยดูเต็มเลยเฮ้ยมันกินได้ไหมเนี่ย
มันกินไม่ได้ล่ะ
อ๋อกินไม่ได้นะลูกนะ
มันกินไม่ได้น้องกินที่ไม่ได้นะ
โอ้มันกินไม่ได้นะทุกคนนะมัน บางคนเขาก็กินอยู่นะแต่ว่าเราไม่กินดีกว่าเนาะ เฮ้ยไปเราไปตามล่าหาปูต่อ
ไป เราไปตามล่าหาปูต่อนะ
ค่อยขึ้นนะ
ปูหนอนนะ
ไหน
นี่ไงนี่
อุ้ยพ่อเจอแล้วเออนี่ไง
นี่พี่แทนดูนะ พี่แทนดูนะมันต้องเป็นแบบนี้นะนี่นี่นี่มันต้องอันใหญ่ๆแบบนี้นี่เห็นไหมมีรอยเท้ามันเนี่ย
ใหญ่มาก
มันต้องเป็นขวาย ขวายใหญ่ๆอย่างนี้นี่
เจ๊
เห็นไหมเดี๋ยวพ่อจะขุดนะจะเจอ จะเจอปูหรือเปล่า อืมเราต้องงัดขึ้นไปแบบนี้ แล้วพ่อขุดให้ดู
น่ารัก
ใช่
อุ้ย
อืมพี่แทน
ทำไมมันลึกจังเลยเนี่ย
<laughs>
มันเจ็บมันเจ็บมาก
ครับ
ขามันเจ็บ
ปูขาหักนะทุกคน พ่อ มองไม่เห็นปู
ก็ ไม่เห็นปูด้วยนะ
ทำให้ปูขาหักเลยครับ
ปูก็หักเหรอมันนี้เหรออุ้ยเจ็บ
ไม่เป็นไรนะเราเอาอีกตัวเฮ้ย
เจ็บขาน่ะ
เฮ้ย
ตรงนี้ได้
เจอหรือยังพ่อ
เฮ้ยมีหรือเปล่า
เจอปู
เฮ้ยเจอ
ปูขา
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
แล้ว
มีปู
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่ขาด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นไงเห็นไหม นั่นไงดูสิ
นี่ปู
เห็นไหม
เห็น
นี่ปูน่ารักจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
ปูละอะไรปูน่ารักไหม
เดี๋ยวพ่อจะ
น่ารัก
เขามีสองตัวด้วยนะ
เฮ้ย พ่อระวังนะ
เฮ้ยได้หรือเปล่าเนี่ย
ระวังระวัง ระวังปู
อ้า
กับปูทำไมมันกับมูน่ะ
เฮ้ย
ไหน ไหน
นั่นไง
เนี่ย
<laughs>
ปูอะไรอ่ะมันกัดมูไม่หรอ
ใช่
ไม่กัดมูมันไม่กัดหรอ
เอ้ยทำไมไม่ ไม่ยอมออก
อยู่ตรงนี้อ่ะนี่
นี่เราต้องใช้ตัวนี้ช่วย
ใช่ใช่ใช่
นี่ออกมา
อื้อหือพ่อกับพี่แทนกำลังลุ้นอยู่นะ
ออกมา
นี่ปูอะไรอ่ะอยู่
ว่าปูจะออกมาหรือเปล่า <laughs>
อยู่ ปูน่ารักจังเลยเนี่ย
อืม
เอ้ย
เอาไหม
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยออกออกไปแล้ว
นี่ไงได้แล้ว พี่แทนพ่อได้แล้ว เฮ้ยตัวใหญ่มากเลย
เฮ้ย
เฮ้ยดูสิทุกคน
อุ้ยมีปูด้วย
ว้า ว
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ้ากัดมือพ่อ
อ๋อ
กัดหัว
ดูสิตัวใหญ่มากเลยพี่แทน
มันตัวใหญ่อ่ะ
พี่แทนจับได้หรือเปล่า
กัดได้ใส่
พี่แทนจับได้ไหม
พี่แทนกล้าจับไหมเนี่ย
ตรงนี้นะใส่ตรงนี้นะ
โอเคจับตรงนี้นะลูกเนาะโอ้ตัวใหญ่มากเลยนะทุกคนดูสิ
อุ้ยมีปูด้วยมีปูชูสองด้วยด้วยนะ
โอ้
เอา
ได้อีกแล้วนะทุกคนเราไปตามหา
ตาม
โอ๊ยปูไม่กัดอ่ะ
กันอีกนะ
ตามหาปูต่อ
พี่แทนมาทางนี้ พี่แทนได้กี่ตัวแล้ว
มีกี่ตัวหรอ
ไหน อุ้ยได้สองตัว ไปเร็วทางนี้
พ่ออยู่ไหนอ่ะ
นู่นพ่ออยู่นู่น
พ่ออยู่ตรงนี้เหรอ ปูแล้ว
โอเคพี่แทนถอยออกมาก่อนนะให้พ่อขุดนะแทนยืนรอตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนจริงๆเลย
ปูอะไรอ่ะ
อ๋อ สั้นเลย นี่เจอแล้ว
เฮ้ย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
พ่อเจออีกแล้วพี่แทน
ตรงนี้ไง
ใช่พี่แทนถอยก่อน
พี่แทนถอยมาก่อนเร็วๆ
เฮ้ย พ่อพ่อจ๋า
ครับ
ป้อนช็อกโกแลตช่วยกินหน่อย
<laughs> โอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปซัก โอ้โห เฮ้ย พอเจอแล้วพี่แทนดูนี่
พ่อเจอ
เฮ้ย
กับมือแล้ว
นี่
พวกกับมือพวกกับมือปูแล้ว
เฮ้ยพ่อได้แล้วทุกคน
ได้สิ
นี่ไง นี่ดูสิ พี่แทนกล้าจับด้วย
แทนระวังมือ
โอ้พี่แทนกล้าจับด้วยแล้วเนี่ย
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> เอาถังมาใส่เร็ว ถังมาใส่พ่อใส่ให้ไหม พี่แทนจับไหมล่ะเอาจับเลย
มันจะหนีบมือนะครับ
จับตรงนี้พ่อจะบอก นี่จับตรงนี้นี่จับตรงขามันนี่จับตรงนี้ แล้วก็วางนะลูกนะจับเลย อ่ะจับ เก่งมากอ่ะจับเลยโอเคจับเลยลูก อ่ะ จับเอาเก่งมากครับ เอาใส่พี่แทนจับได้แล้
อ้าเก่งมาก
ว เยี่ยมเลย
อันนี้ปูอะไรอ่ะ
อันนี้ปูตัวเล็ก
ปูน้อย
เอาปูน้อยปูน้อย
ไม่ปูน้อยอ่ะนี่ปูน้อยน่ารักเลยอ่ะ
โอเค โอ้ยน่ารักจังเลยเนี่ยโอเค
อืม
จับจับขาได้เหรอจับขา อะไรอ่ะ เป็นที่นะ เยอะมาก ที่ใส่เสื้อนะใส่ใส่ใส่นะนะ
มันขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม
ไม่ได้ละ
ไม่ช่วยนะ
ยังไม่ยังไม่ช่วยโอเคกับ
อุ๊ย
อะไรอยู่ตรงนี้อ่ะเห็นเลยเห็นเลย ไม่เห็นเลย เห็นตรงนี้น่ะ ตรงนี้ปูตรงนี้อะไรอ่ะ นั่น ปูอยู่ไหนอ่ะ
พ่อจะดู
ปูอะไรอ่ะอันนี้ปู
ไม่อันนี้พ่อจะดูแมลงปอจะมีหรือเปล่า นี่พ่อเจอแล้ว นี่พ่อเจอไข่แล้วลูก
ปูขาว
อืมไข่แมงกอกอ่ะ
ไม่ไม่กู
ไม่ใช่แมงปอพูดผิดนี่พ่อเจอแล้ว จริงๆนะทุกคนดูดิ
นี่
อะไรอ่ะ
นี่มันคือต้นไม้
อืมใครใคร
Wow.
นี่ไม่ใช่ต้นไม้เนี่ยอันนี้เป็นปีไดโนเสาร์ใช่ไหม
<laughs> อันนี้ไม่ใช่โนเสาร์นะเพื่อนนะ
นี่เป็นผัก
อันนี้เป็นต้นงิ้วนะที่มันตายแล้วนะครับ
ตายแล้วเหรอ
ใช่
นี่ไม่ใช่ปูน่ะ
นี่อันนี้เป็นไข่มันนะนี่ไข่แมงกอกนะเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะเอาให้ดูนะ
นี่ ใครเดินกงเนี่ย
ได้จริงๆ
จริง
พ่อจะเอาให้ดูนะทุกคนนะ เฮ้ย มันแน่นมากเลย นี่ได้แล้ว
เฮ้ย
นี่ไง
ใครเดินกง
นี่ทุกคนไข่แมงกอกนะ
ใครเป็นกบ
มันจะมีแมงกอกข้างในนะลูกนะ ดูสิ อันนี้ไม่ใช่ไข่ไดโนเสาร์นะทุกคน
อืม
นี่มันไข่แมงกอก
ใครเป็นกงล่ะ
ใช่พี่แทนจะดูไหมล่ะมันอยู่ข้างใน
มันอยู่ตรงนี้น่ะ
ให้พ่อแกะให้ดูไหมล่ะ
ก็แก่ได้
ทุกคนจะดูไหมครับ
อุ้ย
ดูไหม
ดู
ดู
เดี๋ยวพ่อแกะให้นะดูนะคนมาดูด้วย มาดูไปด้วยกันมามาลุ้นไปด้วยกัน พ่อจะแกะให้ดูนะ จะมีแมงกอกเออนี่ไงทุกคนดูนะ นี่ไง นี่เห็นไหม นี่มันออกมาแล้ว
ใช้ตรงนี้ต้องใช้ตรงนี้ใช้ตรงนี้
เฮ้ยดูสิ เด็กๆระวังนะครับอย่าไปจับเองนะอันนี้อันตรายนะแมงกอกมีมีเขี้ยวเห็นไหมเดี๋ยวพ่อจะบอกนี่มันมีเขี้ยวใช่
มันจะกัดไหมไม่ กัดไหม
กัดลูกมันมีเขี้ยวเห็นไหมน่ากลัวเลยสองอันนะเห็นไหม นี่ดูสิโอ้ดูท้องมันดิไข่นะเนี่ย
อืม
อีเราได้อีกแล้วมันจะบินหนีหรือเปล่าวะ
ไข่แกะ ไม่มีหน้า
เดี๋ยวพ่อจะเก็บ เอาเก็บไว้เนาะจะบินหนีหรือเปล่าเนี่ย
ไม่วิ่งอ่ะมันไม่วิ่ง
เดี๋ยวพ่อจะเอาเก็บมันออก มีไหม
อืม
นี่เลย
ไว้เนาะ ไว้พี่แทนดูนะ
อันนี้มันกินได้นะทุกคนนะ
กินได้เหรอ
ใช่อันนี้กินได้นะ
ใช่ใช่อันที่กินได้เหรอ
ใช่นี่อร่อยมากเลยนะ
มันอร่อยมากเลยอ่ะ
แล้วพ่อจะเอากิ่งมันออก
อ๋อ
โอเค เอาพ่อเอาเก็บไว้ด้วยกันนะ นี่พี่แทนได้แมงกอก เดี๋ยวพ่อดูมีอีกหรือเปล่าเอ้ย นี่ตรงนี้มันออกไปแล้ว นี่นี่มันออกไปแล้วเห็นไหม
แดง ปู ปู ปูชงออนจังเลย มีแมลงด้วยน่ะแมลงไข่
แมลงไข่
เรียกแทงอะไรอันนี้
พี่แทนเรียกแมลงไข่นะทุกคน
มันนี่มันนี่แมลงไข่ทุกคน เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยพ่อได้อีกแล้ว
เจอแล้ว
ไหน
นี่ไงทุกคนดู
นี่ นี่เจอแล้ว
เอ้
นี่ไง
โอ้
ย
เอ้
ย
ยดูสิดูหนวดมันนี่
อุ้ย
โอ้โห
แมลงอ่ะหัวอะไรอ่ะ
อืม ระวังนะลูกนะ
ไม่เอาไม่เอา
เราใส่ไว้ด้วยกันครับจะได้มีเพื่อนนี่ไง
โอ้
มีมีชงอันด้วยนะ
สองตัว
มันมันมันสีชงตัว แม่แมลงด้วย ลูกเห็นคุณแมลงด้วยตอนนี้แม่แมลงด้วย
<laughs>
ใช่ไหม
โอ้ยพ่อเก่งจังเลยอ่ะพ่อหาได้สองตัวเลยอ่ะ แทนว่าไหมอ่ะ
มันไม่กัดหรอมันไม่กัด
มันไม่กัดครับ
อยู่แล้ว
เพื่อนๆดูว่าพ่อจะได้อีกไหมนะ
พ่อเจออีกแล้ว
โอ้ยพ่อเจออีกแล้วพี่แทน
เจออีกแล้วด้วย
เจอดูนี่
พี่แทนพ่อเจออีกแล้ว
เพิ่งโดนตัวมันเมื่อกี้นี่
เฮ้ย
คุยแล้ว
อืม
ลูกไข่ไปด้วย
นี่ดูนะโอ้ยนี่ไง
โอ้
เออ
ย
นี่ไงทุกคน
หนีไหนอ่ะ มันไม่กัดหรอจิ
ระวังนะทุกคนนะระวังนี่เขี้ยวมันอยู่ตรงนี้ ต้องให้ผู้ใหญ่จับให้นะให้พ่อให้แม่จับให้ ต้องให้อยู่ในความดูแลของพ่อของแม่น้องแทนจับไหมล่ะจับตรงนี้นี่หนวดตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
ค่อยๆนะค่อยๆวางลงโอ้ยพี่แทนเก่งมากโอ
โอ้
เก่งมากเลย
ก็
้
มีชงด้วยด้วยนะ
อืม
ตัวไข่ด้วยด้วย นี่ปูปูอะไรอ่ะอันนี้ปูไม่ใจหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
พ่อเจอแล้ว
อุ้ย
เอ้
ดูแล้ว
ย
นี่ไง
โอ้ยตัวใหญ่จังเลยอ่ะ เอ้ย
นี่ไงอุ้ยเดี๋ยวพ่อวางไว้ให้เนาะไอ้ตัวนี้มันดิ้นดีมากเลย
โอ้ยได้เยอะจังเลยพ่อ
ปูแมลงแมลงแมลงสองตัวตรงนี้มีปูได้ไร อุ้ย อุ้ยเฮ้ยเจอไข่ไปแล้วนี่นะ นายอยู่ไม่เจอมาอยู่ข้างในนะ เดี๋ยว อุ้ยนี่ไม่ใช่ไข่นี่นะ
นี่พ่อเจอไข่มันแล้ว
จุกเคยจุกไข่ด้วย
เฮ้ยพ่อเจออีกแล้ว ไหนเราเอาไปนู่นเอาไปนู่น พี่แต่เราเอาไปทางนู้นเอาไปทางนู้นเลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใช่ใช่ใช่ ไว้ตรงนู้นน่ะ
โอเค อยู่ตรงนี้แหละ พอแล้วครับ อยู่ตรงนี้ครับ
โอ้ยเหรอ
ตรงนี้ครับ
ใช่ใช่ตัวอะไรมั่งมั่งอุ้ยอุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วนี่นะ
ไข่
เฮ้ย นี่พ่อพ่อเจอไข่นะทุก
เฮ้ยไข่ โอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ไข่ตัวเล็ก
เอ้ย อันนี้ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
อืม
อยากจับไหม
จับไหมล่ะอันนี้
จับโอเค
ค่อยๆนะจับหนวดจับหนวด
จับหนวด โอเค
โอเคเอาใส่เอาใส่
อื
เอาละ
ม พี่แทนได้แมลงเยอะจังเลยวันนี้
เรียกแมลงจับน่ะมันเรียกแมลงจับน้องเคนคุณใช่ไหม ให้ปูจับมันเลย
ไปเราพอแล้วครับ
ให้ปูจับให้ปูจับให้ปูจับน้องเคนน่ะ
เราพอแล้วนะ ไป เราไปหาปูกันต่อ
ให้ปูจับ
ป่ะเราไปหาปูกัน
ให้ปูจับ หาปูเหรอ
อืม
ใช่
โอเคโอเคขอบคุณนะ
ป่ะ พี่แทนเราไปหาปูกันทางนี้
มาดูดิทุกคนให้ทุกคนดูดิเฮ้ยเรามีตัวอะไรบ้างเนี่ยให้ทุกคนดูหน่อยพี่แดนดู
ดูดูอะไรอ่ะ
ให้ทุกคนดูหน่อย
แมลง ปู
โอ
โอ้
้
มีแมลงปอก มีปูด้วยอยู่ด้วยกันเลย ดูสิทุกคน โอเคพี่แทนเก็บไว้ แทนเป็นคนถือ
ไปเราไปหาปูกันต่อนะเพื่อนๆ โอ้พี่แทนชอบมากมาทุ่งนา
โอเค โอเคโอเค ตัวไหนนี่นะ นี่นะ
ต้นไม้แปลก
เฮ้ย
มาแจก
เพื่อนดูต้นไม้แปลก
เฮ้ย ดูสิ มันเป็นถ้ำเลยนะเนี่ย เฮ้ยมาดูทางนี้เร็ว อย่าไปใกล้นะเผื่อมีตุ๊กแกนะ
นี่เหรอ มันมีตุ๊กแกเหรอ
ใช่ เฮ้ยดูข้างหน้านี่ ไปใกล้นะทุกคน
อื ม
ตุ๊กแก
เห็นดูตุ๊กแก
อุ้ยทุกคน แม่เจอปูตาย ดูสิตัวใหญ่มากเลยพี่แทนดูสิ
นี่ดูปูด้วย
โอ้ ย ตัวใหญ่มากเอ้ยนี่รูอะไรวะเนี่ย
อุ้ย อุ้ยพี่แทนดูอีกมันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงโน้น
โอ้โหดูทุกคนดูตัวใหญ่มากเลยนะดูดูดู
อู้ย
ตัวใหญ่มากเลยนะคุณแทนดูดิ
ตัวใหญ่มากพี่แทนดู
อันนี้แต่ปูไต
นี่มันตายแล้ว
มันตายแล้วครับ
อืมทิ้งไปเลย เดี๋ยวค่อยมาดูด้านหลัง
ทิ้งไปเลยนะลูก
เนี่ย
<laughs>
มันทิ้งแล้ว
โยนทิ้งแล้ว
ดูดูปูด้วยดูปูใจด้วย
ครับ
นี่มันดูปลา เฮ้ยดู ปูใจ
เจอโดนตัวด้วย <laughs> เอ้ย พอเจอแล้วกัน ทุกคนมาดูมาดูเจอแล้ว
อะไรเนี่ย คือเหรอ
ใช่
ปูปูเหรอ ปูปู นี่ นี่มันขยับจริงๆด้วย
นี่ไงเจออีกแล้วนี่ ดูนี่ไงทุกคนเห็นหลังมันไหม
อืม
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 นี่ไง
ว้าว
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
ว้าว
ดูมันมีตัวอะไรด้วย
เฮ้ยมัน มันกินจิ้งหรีด
เฮ้ยมันมีจิ้งหรีดด้วยเหรอทุกคนดู เฮ้ยมันมีจิ้งหรีดด้วย
ปูมันกำลังจะกินจิ้งหรีดนะทุกคน
เฮ้ยพี่แทนจับพี่แทนจับจิ้งหรีดทุกคนดูดูดู พี่แทนจับจิ้งหรีดให้ดู
แม่ ปูจับ
<laughs>
มีปูอยู่ไหนน่ะ
นี่ไง ปูนี่
นี่ไง
ดูพี่แทนกล้าจับไหม
จับสิ
ระวังนะระวังจะกัดนะทุกคนนะเด็กๆระวังนะครับ
แม่
เด็กๆระวังนะอันตรายนะ
เอาถังมา
ต้องให้ผู้ใหญ่ดูด้วย
เอาถังมาใกล้ๆครับ
มาให้พ่อจับให้ก็ได้มา
เอาถังมาทางนี้
อ่ะ จับก็รีบจับเร็ว
จับจับ
เดี๋ยวมันจะตก
ๆโอเค
จับ นี่
วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนเนาะ โอเคไหม
โอเค
อ่ะ
ทำเล่นกับ
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับจะพาพี่แทนไปเดินหาปูอีกนะครับทุกคนโอเคพี่แทนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
กับ อืม